เวลาเห็น ซอย
ทางไปมูนสตาร์ สตูดิโอนะคะ อยู่ลาดพร้าว ซอย 80 อันนี้วิ่งมาจากเส้นบางกะปิค่ะ ก็จะเจอเซเว่น หน้าปากซอยแล้วก็สะพานลอย เกิน ติดแยกค่ะ เห็นเด่นชัดถ้ามาจากฝั่ง เซ็นทรัลลาดพร้าวก็จะเจอธนาคารกสิกรไทยก่อนถึงแยกนี้ ฝั่งตรงข้ามแยกนี้ก็จะเป็นโชว์รูมมาสด้า โอเค เดี๋ยวละค่ะ เห็นไหมคะ ลาดพร้าวซอย 80 มีป้ายวัดสามัคคีธรรม ตรงนี้จะเป็นจุดจอดวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ เดินเข้ามานิดนึง บอกเขาว่าไปมูนสตาร์ สตูดิโอ ราคาจำไม่ได้อะสักประมาณ 10 บาท 15 บาทได้อะค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงอย่างเดียวเลยนะคะ จริงๆ ถ้าสังเกตระหว่างทางอ่ะ มันก็จะมีป้ายบอกทางไปมูนสตาร์ สตูดิโอเรื่อยๆ ตรงอย่างเดียวค่ะ นี่ป้ายบอกทางไปมูนสตาร์ เพลงอะไร เดี๋ยว เอ๊ะ อันนี้ขับตรงมาอย่างเดียวนะคะ ข้างหน้ามันจะมีแยกแบบเหมือนทางเบี่ยงเล็กน้อย ก็ไม่ต้องงงตรงอย่างเดียวค่ะ เห็นไหมจะมีป้ายเซเว่น อ๋อเพิ่งมีเซเว่นใหม่ด้วยอ่ะ ซ้ายมือก่อนทางเบี่ยงนะคะ ซ้ายมือขวามือจะมี Family อันนี้เราก็ตรง
เลี้ยวซ้าย
เท่านั้น
เลี้ยวซ้าย
ก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ เบาค่ะ ขวามือนี่ก็จะเป็นป้อมยามทางเข้ามูนสตาร์ สตูดิโอนะคะ นี่ขวามือจะเป็นสตูค่ะ รู้สึกสตู2ที่เราจะมาจะเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ2ปะ
ไม่รู้
เนี่ยตรงเนี้ยสตูหมดเลย ตรงข้ามจะเป็นสนามซุปเปอร์คิกค่ะ สนามฟุตซอล ใช่ไหม
ใช่
นี่คือป้อมยามทางเข้ามูนสตาร์ สตูดิโอนะคะ เข้ามาเลยตรงนี้ค่ะ โอเค จบคลิปนะคะ บ๊ายบาย